ดีค่ะ เก็บห้องไปด้วยนะคะ แล้วก็มาไลฟ์ไปด้วย จะตั้งยังไงดีเนี่ย ตั้งแบบนี้ดีไหม ตั้งแบบนี้ดีไหม เออ ก็ ตอนนี้ป๋อมอยู่ที่แคนาดานะคะ อาจจะมืดไปหน่อยวันนี้ เหมือนฝนจะตก กำลังเก็บห้องนะคะ อยากจะกลับไทย แต่ว่ายังกลับไม่ได้เพราะว่าโควิดที่ไทยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปลาวาฬที่ป๋อมทำเอง แต่ว่ามันเต็มห้องไปหมดเลย ก็เลยเอาฟูกออกนะคะ ฟูก <laughs> เรียกสักฟูกค่ะ ฟูกออก จะได้เอาตัวเนี้ยใส่ถุง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเป็นถุงแพ็คอะ แล้วก็ดึงเอาลมออกอะ แล้วเราก็เก็บของกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ ผมอยู่แคนาดานะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแคนาดา ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอโทษทุกคนนะคะ ที่ป๋อมยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะคะ คลิปที่แล้วที่มีคนดู ไม่ใช่คลิปที่แล้วสิ คลิปนานแล้วอะที่ป๋อมพูดเรื่องการได้สัญชาติอะค่ะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าไปอยู่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ป๋อมมานานมาแล้วประมาณ 9 ปีแล้วค่ะ ป๋อมมากับเอเจนซี่นะคะ เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าทำยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยสามารถเข้าไปในลิงก์ของรัฐบาลนะคะ แล้วดำเนินเรื่องตามได้ ไม่จำเป็นต้องมีเอเจนซี่ แต่ว่าก็ต้องอ่านเยอะหน่อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากมาก็ลองเข้าลิงก์ดูเนาะ ที่ครั้งที่แล้วในคลิปที่ผมเอาลิงก์แปะไว้ให้ ฟูกเข้า สวัสดีค่ะ ที่ไทยตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ 5 ทุ่ม อ้าว นี่เราจะอ่านคอมเมนต์ยังไงเนี่ย คอมเมนต์หายไปแล้ว <laughs> ทำไม่เป็น เดี๋ยวนะคะ All message are visible ที่ไทยตอนนี้ 5 ทุ่ม 19 รักษาสุขภาพ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์แวะเข้ามาดูนะคะ นี่มีมือมาจากข้างใต้ <laughs> เป็นแมวน้อย <laughs> อันนี้คือที่ตั้งโทรศัพท์ผมนะคะ ตั้งไว้ โอ้ย มือมาทางนี้ละ เฮ้ย อย่า ก็ที่ไทยดึกแล้วนะคะ ทำไมเมสเสจมันหายไปอีกแล้ว อ๋อ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาติดตามกันนะคะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไลฟ์ แล้วก็ที่ตั้งโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละค่ะ จากคลิปที่แล้วก็ใคร ว้าย ขอโทษนะคะ หนูน้อย ถ้าอย่างนี้หนูน้อยต้องออกมานะคะ ออกมา เอามือมาปัดโทรศัพท์ไม่ได้ ดูสิ <laughs> เอามือปัดโทรศัพท์หล่นแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องหาที่วางโทรศัพท์ใหม่ไหมเนี่ย นั่นแหละนะคะ ถ้าใครอยากมาแคนาดานะคะ ก็ลองเข้าเว็บของรัฐบาล แล้วก็ลองหาดูนะคะว่าจะมี งานที่เรา เกี่ยวเข้ากับเราไหมอะค่ะ ว่ามีงานเข้ากับเราไหม อย่างเช่น อย่างป๋อมชอบดูแลเด็กอย่างเงี้ย ไม่ได้ชอบดูแลเด็กหรอก บางทีก็ชอบเล่นกับเด็ก ก็มันก็เกี่ยวข้องกับเรา ป๋อมก็เลยสมัครนะคะ คนอื่นอาจจะชอบทำ อะไรดีอะ มันมีแถวแถว BC แถวแถวไกลๆออกไปอะค่ะ มีแบบเก็บ ผลไม้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ลองดูว่าเลือกแบบที่เราชอบนะคะ เราจะได้รู้สึกว่า เราไม่มาทำงานแบบ ไม่มีความสุขอะ ตอนนี้ที่แคนาดากี่โมงแล้ว 10 โมง 24 นาทีนะคะ ป๋อมก็ไม่มีอะไรทำก็เลยเอาปลามาดึงนุ่นออก เตรียมแพ็คอยากกลับไทยที่แรกว่าจะกลับตอนตุลาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า โควิดเนาะ โควิดยังแบบ ยังเดือดอยู่อะที่ไทยอะก็เลย ยังไม่กลับดีกว่า ป๋อมมาทำงานเลี้ยงเด็กนะคะ แล้วก็ หลังจากทำงานเลี้ยงเด็ก ป๋อมก็ ทำงานที่บริษัทเทียนนะคะ อยู่พักหนึ่ง แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ โควิดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ซัมเมอร์ด้วย เขาก็เลย ขอให้พนักงานออกกัน เพราะว่าเขาก็ทำเงินได้ไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็ประสบการณ์อยู่ที่นี่มา เล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไง ก็สนุกดีนะคะ ที่นี่หนาวมาก โดยเฉพาะเดือน ธันวามกราเนี่ยค่ะ หนาวมาก หนาวอากาศเฉลี่ยที่เป็นปกตินะคะ จะอยู่ที่-15ถึง-25เนี่ยค่ะ อากาศเฉลี่ยนะ บางวันหนาวกว่านั้น บางวัน อุ่นกว่านั้น เนี่ยค่ะ ก็ ใครที่จะโยกย้ายมาต่างประเทศนะคะ ผมรู้สึกว่าถ้าเรา อยากเปิดประสบการณ์ชีวิต ลองไปมันก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าลองไปแล้วเราไม่ชอบ เราก็สามารถย้ายกลับประเทศไทยได้ทันที เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ก็น่าจะน่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาส ป๋อมแนะนำอยากให้ลองไปอยู่ต่างประเทศสักช่วงชีวิตหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะคะ ใครที่คิดอยู่ว่า เอ๊ะ เอาไงกับชีวิตดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอง ลองศึกษาดูว่าไปทำอะไรที่ไหนได้บ้างหรือว่าจะเป็นคอร์สเรียนสั้นๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีครั้งหนึ่งเลยอะเราจะได้ไม่เสียดายตอนที่เราแบบว่า อายุมากขึ้นแล้วเดินทางไม่ไหวแล้วก็แบบโอ้ฉันน่าจะทำอันนั้นอันนี้ตอนที่ฉันยังมีแรงอยู่แบบฉันน่าจะเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาส สภาวะทางการเงินเอื้ออำนวย ไม่ต้องมีเงินเยอะเยอะเยอะมากๆก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่วรินทร์นะคะ ที่อยู่ที่ไทยใช่ไหมคะดึกแล้วใช่ไหมคะป๋อมเก็บห้องค่ะแล้วป๋อมก็เลยเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำนะคะอยากกลับไทยแต่ว่ายังกลับไม่ได้เพราะโควิดป๋อมก็เลย เอาปลาที่ป๋อมเย็บอะค่ะมาดึงนุ่นออก เพื่อที่จะทำให้ห้องมันเรียบร้อย เฮือ อยู่ไทยใช่ไหมคะโควิดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ได้รับวัคซีนกันหรือยังคะ วันนี้ที่บ้านป๋อมก็ไปฉีดวัคซีนกันมา เข็มที่2แอสตรา แต่ว่าที่เนี่ย เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าที่เนี่ยโอ้ยแมวแย่ง ที่นี่แอสตราเข็มแรกอันนี้ป๋อมไม่ได้อ่านข่าวละเอียดนะคะเข็มแรกอะ ป๋อมอ่านจากลิงก์ของที่แคนาดานั่นแหละข่าวถ้าใครฉีดแอสตราเข็มแรก เข็มที่2เขาไม่แนะนำให้ฉีดแอสตราเข็มที่2เขาแนะนำให้ฉีดไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่เนาะใคร สะดวกแบบไหนมันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละก็แล้วแต่ว่า คือเขาบอกว่าที่ไม่อยากให้ฉีด แอสตรา2เข็มเพราะว่า มันมีผลต่อลิ่มเลือดอ่ะ อันนี้ที่ปอมอ่านมานะ แต่ว่า ก็มีคนที่เขาฉีดแล้วก็ไม่เป็นไรบอกว่ามันน่าจะเป็นแบบความเสี่ยงแหละก็คือมีความเสี่ยงแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าใครจะฉีดแอสตราแล้วเป็น แบบลิ่มเลือดทุกคนอะไรเงี้ยเหมือนกับลิ่มเลือดมันเกาะตัว เฮ้ยไม่ได้จบหมอมาด้วย นั่นแหละค่ะเขาก็เลยเหมือนกับอ่ะตัดความเสี่ยงไม่ให้ฉีดแอสตรา2เข็ม แต่มันก็เนาะเสี่ยงหมดทุกอย่างแหละ แต่พี่ก็มองมองไป ค่ะถ้าสมมติว่าคือจุดเนี้ยป๋อมก็ไม่รู้ว่า อะไรมันดีหรือไม่ดีแมวพยายามที่จะ <laughs> เขาอยู่ข้างใต้ค่ะเขาพยายามที่จะมาเก็บตัวเนี้ยไปเก็บฟูกไปเล่น แล้วก็เนี่ยดุกดิกดุกดิกที่ตั้งโทรศัพท์ป๋อมก็เลย ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ ป๋อมว่าแต่จริงๆอ่ะมีวัคซีนฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีดเลยอะเนาะ มันก็คงเป็นการศึกษาที่แบบว่า อันนี้อาจจะเกิดผลนี้ขึ้นมาอาจจะทำให้ลิ่มเลือดแบบแข็งตัว แต่ก็ดีกว่าไม่มีวัคซีนเลยแหละเกิดติดขึ้นมาป๋อมติดโควิดที่นี่นะคะ โอ้ยอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันแบบ เดือดมากเลยค่ะ ตอนนั้นที่ป๋อมว้ายพี่ทัน ตอนนั้นที่ป๋อมกำลังเล่าเรื่องโควิดเหรอคะพี่ทันพอดีว่าทำไมยังไม่นอนอีกอะคะ5 ทุ่มแล้วนะคะ นี่เลือกเวลาไลฟ์ที่คนไทยนอนแล้ว <laughs> จะได้ไม่มีคนดู เก็บบ้าหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละค่ะ พอป๋อมเก็บของอยู่ แล้วก็ กำลังจะบอกว่าอยากกลับไทยตอนตุลาแต่ว่ากลับไม่ได้แล้วเพราะว่าโควิด ทีนี้ผมก็เลยเมื่อกี้คุยกับพี่วลินทร์ใช่ไหม เรื่องวัคซีนนะคะ มาบ่นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เลยเล่าให้ฟังว่าอุ้ยผมติดโควิดจากที่นี่เดือดมากเลย ตอนนั้นติด จากที่ทำงานนะคะคือ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วโควิดอะติดหรือไม่ติดอะ มันขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันนะคะ เริ่มนั่งจริงจังละ มันติดหรือว่ามันไม่ติดแล้วก็มั่นใจซะตั้งกล้องสะบงเสยใช่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวผมเอา อันนี้มาผมคิดว่าผมจะมาไลฟ์ใน YouTube ให้บ่อยขึ้นวันละประมาณ 20 นาทีก็น่าจะโอเคอะค่ะ โอเคดีขึ้นไหมคะ เราอยากรู้ ค่ะต่อค่ะ เดี๋ยวผมขอ มันรับหน้าตัวเองไม่ได้อะค่ะ <laughs> แบบนานขอให้มันแบบว่าที่ตั้งกล้องให้มันแบบฮึบขึ้นมานิดนึงป๋อมทำงานป๋อมติดโควิดมาจากที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานแมวก็พยายามที่จะแบบเอื้อมมาสุดฤทธิ์ไม่ได้ ป๋อมติดโควิดมาจากที่ทำงานแล้วเมื่อไหร่จะเล่าจบเนี่ยแกไม่มีสมาธิเลย ป๋อมทำงานอยู่บริษัทเทียนนะคะ ตอนนี้3คนอุ้ย3คนแล้วที่เข้ามาคิดเหมือนกันเลยค่ะพี่คิวใครมาเล่ามาก็ใช่ค่ะอันนี้นะคะ20นาทีเพื่อนยังไม่มีสัญญาณเลยเพื่อนยังไม่ได้สัญญาณเลย ค่ะอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยววันต่อๆเข้ามากันได้ค่ะต่อนะคะแล้วเรื่องติดโควิดนะคะ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ดวงนะคะดวงเพราะว่าป๋อมทำงานที่บริษัทเทียนใช่ไหมป๋อมอะแมสเปลี่ยนใหม่ทุกวันซักแมสทุกวันจะบอกว่าซักแมสทุกวันแล้วป๋อมก็ไปป๋อมก็ปิดหน้าทุกวันแต่ว่าเพื่อนที่บริษัทเดียวกันนะคะ คือไม่ได้ว่าอะไรนะคือซกมกมากเลยอะเขาแมสเนี่ยคือหยิบออกมาจากกระเป๋าคือควักออกมาวันนี้เสร็จแล้วมันก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าใหม่พรุ่งนี้มันก็ควักออกมาจากกระเป๋าแล้วป๋อมเห็นแล้วแบบเฮ้ยเธอซักแมสบ้างหรือเปล่าไม่ได้ซักแล้วพวกเนี้ยมือก็ไม่ล้างแล้วป๋อมก็บอกเขาว่า เธอคือป๋อมกินขนมอยู่แล้วป๋อมก็จะแบ่งให้เขาไงแชร์เขาบอกว่ากินไหมกินไหมแล้วเพื่อนก็แบบกินกินเธอไหมถ้าฉันจะใช้มือเลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่แต่ว่าเธอควรที่จะไปล้างมือก่อนเพราะว่าแบบโควิดเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกโควิดถ้าติดแล้วก็ติดไม่เป็นไรตายก็ตายผมก็เออโอเคโอเค แล้วผมก็คิดอยู่ในใจว่า อีกไม่นานเนี่ยแกจะต้องติดแน่ๆเพราะว่าถ้าแกปฏิบัติตัวแบบเนี้ย ก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเราก็ทำหน้าที่ของเราที่ดีให้ดีที่สุดใช่ไหมคะเราก็ล้างมือล้างนู่นนี่นี่ใส่หน้ากากตลอดเวลาแต่เผอิญมันมีวันหนึ่งที่ผมต้องไปคุยกับเจ้านายอะค่ะ เรื่องเงินเรื่องอะไรนี่แหละเข้าไปในออฟฟิศออฟฟิศก็จะเป็นแบบห้องแบบเล็กๆประมาณ4เมตรคูณ3เมตรได้ สวัสดีค่ะพี่สุ คิดถึง พี่สุครับผมกำลังเล่าเรื่องเราผมกำลังเล่าเรื่องติดโควิดอยู่นะคะ ผมกำลังเก็บของอยู่แล้วผมเบื่อผมก็เลยลองไลฟ์ดูเก็บของอยู่อยากกลับไทยเดือนตุลาแต่กลับไม่ได้เพราะว่าโควิดกำลังระบาดอยู่นะคะกลับมาที่เรื่องติดโควิดนะคะแล้วทีเนี้ยผมก็ไปคุยกับ เจ้าของบริษัทใช่ไหมคะ ห้อง4เมตรคูณ3เมตรคูณ4เมตร ผมก็ไม่เป็นไรแล้วเวลาใส่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะไม่ค่อยได้ยินกันใช่ไหมแบบนี้แล้วผมก็เลยก็เลยตัดสินใจที่จะถอดแมสกัน แล้วผมในห้องปอบในห้องนั้นน่ะเป็นห้องเจ้านาย CEO เจ้าของบริษัทมีเจ้าของบริษัทมีป๋อมแล้วก็มีสามีของเขา ก็คุยกันไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ แล้วก็ ป๋อมก็ไม่ได้อะไรคุยกันไปคุยกันมา หลังจากนั้นก็กลับบ้านไปประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วอีกวันหนึ่งเจ้าของบริษัทก็เดินมาบอกว่า ใครที่เจอเขากับสามีเขาเมื่อวานเนี่ย ฉันแค่อยากจะบอกเฉยๆนะว่าสามีฉันน่ะมี symptoms ก็แบบมีอาการอะมีอาการ <laughs> ผมก็อ้าวชิบหายแล้วเมื่อวานนี้ฉันคุยกับแก <laughs> เมื่อวานนี้ฉันคุยกับเจ้าของบริษัทแล้วก็สามีของเจ้าของบริษัทด้วยในห้องตั้งนานแน่แล้วมี symptom คือแปลว่าอะไร ผมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งไปคิดไกลใช่ไหมคะเราอาจจะไม่ติดก็ได้ ผมก็ทำใจให้สบายนะคะวันต่อมา <laughs> วันต่อมาก็รู้สึกว่าก็ปกติวันต่อมาก็ปกติกำลังเชื้อกำลังเพาะไงกำลังเพาะจนประมาณ 3-4 วันอะค่ะ มันก็เริ่มแบบเจ็บคอเริ่มเจ็บคอเริ่มเจ็บคอแบบว่าไม่เป็นไรเราคงเป็นหวัด แล้วมันก็เจ็บมากขึ้น ไม่ได้เลี้ยงเด็กหรอคะพี่ทานเลี้ยงเด็กจบไปแล้วตอนโควิดมาใหม่ๆอะค่ะ แล้วพอเจ็บคอเราก็แบบไม่นะฉันจะไม่เป็นฉันจะต้องไม่เป็นโควิดฉันแค่เจ็บคอเฉยๆแล้วผมก็เลย ไปแบบดื่มน้ำอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนปอมนะอยากจะบอกได้คืออันนี้คือ support เรื่องดวงจริงๆว่าใครติดคือมันเป็นเรื่องดวงจริงๆเพื่อนปอมนะที่ทำงานด้วยกันเพื่อนสนิท ร้อยวันพันปีเราไม่เคยแชร์อาหารกันเลยวันนั้นน่ะปอมอะกับข้าวกลางวันอะปอมกินก๋วยเตี๋ยวปอมเอาก๋วยเตี๋ยวอะที่เหลือ จากบ้านไปกินที่ทำงานเมื่อวานเนี้ยสวัสดีค่ะน้องกวาง คือวันก่อนนะป๋อมกินก๋วยเตี๋ยวเหลือไว้ แล้วป๋อมก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปเป็นมื้อกลางวันที่ทำงาน แล้วเพื่อนเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยอันนั้นป๋อมเริ่มรู้สึกว่าแบบอันนั้นวันหนึ่งวันก่อนที่จะมีอาการเจ็บคอนะคะ ป๋อมก็เลยไม่เป็นไร เพื่อนขอกินผมก็เอ้ยกินเลยกินเลยเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้สึกว่าเราไม่เป็นไรใช่ไหมเสื้อน่ารักใช่ไหมคะโดนัลด์ดัก ผมก็แชร์ให้เพื่อนกินเขา ป๋อมเล่ารู้เรื่องไหมอ่ะป๋อมเป็นคนพูดจารู้เรื่องไหมอ่ะทุกคนได้ยิน ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ เริ่มปะติดปะต่อไม่ถูกต้อง อ่ะ ป๋อมก็แบ่งให้เพื่อนกินร้อยวันพันปีเพื่อนไม่เคยขอกิน เพื่อนบอกว่าขอกินเยอะนะอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากขอชิมน้ำคำนึง ผมก็เลยโอเคโอเคได้ได้ได้ฉันไม่เป็นไรแต่ฉันป๋อมบอกเพื่อนไม่เป็นไรนะฉันไม่เป็นไรฉันสบายดีฉันแบบถ้าอยากกินก็กิน แล้วเพื่อนก็กินไป <laughs> แล้วอีกวันหนึ่งผมก็เจ็บคอ แล้ววันพฤหัสมั้งที่ป๋อมเจ็บคอแล้ววันศุกร์อ่ะป๋อมตื่นมา ป๋อมแบบ เหมือนกับหลับตาแล้วมันจะไปเลยอ่ะป๋อมตื่นตี 5:30ไปทำงานนะคะแล้วคือเหมือนหลับตาแล้วมันจะไปเลยแล้วมันแบบมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วป๋อมก็เลยไม่เอาไม่ไปทำงานดีกว่าป๋อมก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่บ้าน แล้วพอป๋อมตัดสินใจที่จะอยู่บ้านปุ๊บป๋อมก็ไม่เอาดีกว่าไปตรวจดีกว่าป๋อมก็ไปตรวจเลยวันศุกร์เป็นคนแรกในบริษัทที่ตรวจแต่ว่าเจ้าของบริษัทอะสามีเขาอะ มันไม่อยากจะเมาเลยว่าสามีของเขาอะมีอาการเจ็บคอมีอาการแบบมีอาการโควิดอะ ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วก็ไม่ได้
Tom, I'm gonna go.
Okay, see you soon.
Text me if you want anything.
Okay, thank you. ป๋อมก็คือเขาควรที่จะรับผิดชอบชีวิตคนอื่นนิดนึงอะคือเขามีอาการตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วแล้วคนอื่นในบริษัทอะก็บอกเขาว่าแบบแต่ป๋อมไม่รู้ไงป๋อมอยู่ที่อื่นป๋อมอยู่คนละแผนกกับเขาอะ คนในบริษัทก็แบบว่าอีเธอมีอาการนะไปตรวจเดี๋ยวนี้เลยนะไปตรวจเป็นโควิดหรือเปล่าแต่ตอนนั้นทุกคนก็ใส่แมสกันนะเป็นโควิดค่ะน้องกวางเป็นโควิดค่ะอันนี้ย้อนตั้งแต่เดือน December ละ ปีที่แล้ว แล้วสามีเจ้าของบริษัทอะเขาบอกเนี่ยเฮ้ฉันไม่เป็นอะไรหรอกวีฉันไม่เป็นอะไรหรอกเนี่ยนึกออกปะคนที่แบบโอ๊ยโควิดฉันไม่เป็นหรอกฉันไม่เป็นหรอกแต่เออมึงไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่มึงอาการมึงช่วยอยู่บ้านด้วยอย่าเพิ่งเอามาให้คนอื่นแล้วเขาก็ไม่อยู่บ้านแล้วเขาก็มาที่ทำงานมาเจอคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นแล้วก็ไม่ใส่แมสด้วยนะคนเนี้ยป๋อมแบบ เครียดทำไมถึงเป็นคนแบบนี้แล้วป๋อมก็นั่นแหละแล้วป๋อมก็ไปคุยกับเขาวันนั้นอะกับเจ้าของบริษัทอยู่ห้องเดียวกันอะได้มาวันนั้นแหละมั่นใจมากๆเพราะว่าป๋อมไม่ได้ไปไหนเลยป๋อมทำงานเสร็จแล้วป๋อมก็กลับบ้านทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ไปไหนทางนั้นอยู่แต่ที่ทำงาน แล้ว ป๋อมก็ไปตรวจใช่ปะ พอไปตรวจ ก็กลับมาบ้านรอผล ไปตรวจวันศุกร์วันเสาร์ก็รู้สึกเออดีขึ้นละ รู้สึกดีขึ้นแต่วันศุกร์คืนวันศุกร์อะหนาวแบบเป็นไข้แบบสั่นแบบหนาวแบบโอ๊ย ฉันจะรอดไหมเนี่ยแต่คิดอยู่ในใจว่าไม่เป็นไรเราแค่เป็นหวัด คือวันศุกร์คือวันเช้าวันเสาร์ก็ยังรู้สึกปวดหัว ปวดตัวแล้วก็ รู้สึกเหมือนเป็นหวัดอะป๋อมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพักผ่อนพักผ่อนวันอาทิตย์ดีละวันอาทิตย์เริ่มดีละคิดอยู่ในใจอุ้ยพรุ่งนี้วันจันทร์ฉันกลับไปทำงานได้วันอาทิตย์สายๆอันนั้นอาทิตย์เช้านะรู้สึกดีแล้วอาทิตย์สายๆได้ message จากที่ไปตรวจมาธนากร น้องควางอยากจะบอกว่าโคตรโมโหเลยค่ะแต่แบบ ทำอะไรไม่ได้อะแล้วเขาก็ไม่ไปตรวจด้วยนะแล้วป๋อมเป็นคนไปตรวจคนแรกในบริษัทพอป๋อมได้วันอาทิตย์ สายๆได้ message มาจากที่ไปตรวจ ธนากร test ของเธอเป็นpositive นะ isolate เดี๋ยวนี้ผมก็ เดี๋ยวนะอ่านใหม่ตั้งคือไม่รู้ว่าตอนนั้นมันโควิดมันเป็นยังเป็นอะไรที่ใหม่มากผมก็คิดในใจเลยอะ ว่าเฮ้ยนี่เราติดเหรอวะผมก็เลื่อนใหม่เลื่อนใหม่ positive positive คือผลบวกผลบวกคือติดใช่ไหมวะ <laughs> ผมก็เฮ้ยติดว่ะแล้วผมก็เลยเปิดแง้มประตูไปบอกที่บ้านว่าเธอฉันติดโควิดนะทุกคนในบ้านแบบไม่ไม่เธอล้อเล่นบอกไม่มาดูโทรศัพท์สิมาดูโทรศัพท์ทุกคนก็โอ้โห โทรไปว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงถ้ามีคนอยู่ในบ้านเป็นโควิดอย่างเงี้ย วุ่นวายไปหมดเลยอะเพราะแค่คนคนเดียวอะคือแบบ อะไรอะแต่คือ ก็ไปโทษเขาก็ไม่ได้ด้วยเนาะเราก็วันนั้นที่เราไปคุยกับเขาเราก็ถอดแมสจริงๆเราก็ควรที่จะใส่แมสไว้แต่ว่าถ้าใส่แมสไว้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ แต่คือถ้าตัวเองมีอาการก็ควรที่จะแบบอยู่บ้านไม่ต้องมา นั่นแหละพอวันอาทิตย์ผมก็ไปตรวจคนแรกป๋อมก็บอกบริษัทว่าป๋อมมีผลบวกแล้วดูดิคือป๋อมอะไม่ได้มีอาการคนแรกนะแต่ป๋อมอะ ดันไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ดันไปตรวจก่อนคนอื่นอะพอไปตรวจก่อนคนอื่นปุ๊บ ผลบวกมากลายเป็นป๋อมเป็นโควิดคนแรกในบริษัทแบบอุ้ยป๋อมเป็นโควิดป๋อมเป็นโควิดเงี้ยแต่คือจริงๆแล้ว <laughs> สามีมึงช่วยไปตรวจด้วยเป็นก่อนกูอีก แล้วป๋อมก็เลยอยู่บ้านนะคะกักตัวก็เหมือนเป็นนักโทษอะ อยู่แต่ในห้องน่าเบื่อแบบน่าเบื่อมากแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้แต่ ดู YouTube ทำโน่นทำนี่แล้วก็คิดพอป๋อมรู้ปุ๊บอะป๋อมแบบสิ่งแรกที่ป๋อมทำหลังจากที่รู้ว่าติดนะป๋อมลุกขึ้นมาเก็บห้องอะเพราะป๋อมคิดว่า กูต้องตายแน่ๆเลย เพราะว่าใครไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะลงปอดเราหรือเปล่าแล้วป๋อมก็คิดว่าโหพารานอยมากเลยอะ มันจะต้องลงปอดพอมันลงปอดแล้วไงอะแล้วตอนนั้นพ่อก็ส่งวิดีโอมาให้ดูว่าเขาต้องแบบนอนคว่ำอย่างเงี้ยที่โรงพยาบาลใช่ปะนอนคว่ำให้ออกซิเจนแล้วโอ้ยโคตรทรมานเลยอะกูจะต้องตายแน่ๆเลยอะป๋อมก็เลยลุกขึ้นมาเก็บห้องในกรณีที่เราตายเขามาเก็บศพเราในห้องเขาจะได้แบบว่า ห้องไม่ได้รกมากแล้วก็ไม่อายมากใช่ปะอันนั้นก็คือสิ่งที่แบบแล้วป๋อมก็มาคิดว่าเราก็ติงตองเนาะเราคิดทำไมเราถึงไปคิดอย่างนั้น นั่นแหละค่ะก็อยู่ในห้องมา กี่วันอะหมอส่วนตัวก็โทรมาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก็หายฉันเป็นหมอประจำตัวเธอฉันรู้ว่าสุขภาพเธอเป็นยังไง เดี๋ยวเธอก็หายเดี๋ยวหมอก็จะพอครบหลังวันกักตัวนะคะอาการที่ระหว่างนั้นน่ะก็ไม่มีอะไรก็ปวดหัวแต่ป๋อมไม่รู้ว่าปวดหัวเพราะว่าป๋อมดู YouTube มากไปหรือเปล่า ก็ปวดหัว แล้วแค่นี้เองอะไม่มีอะไรเลยอะคือโชคดีที่ไม่ได้เป็นเยอะ แล้วก็พอครบวันหมอก็โทรมาปล่อยตัวพอปล่อยตัวป๋อมก็ออกไปลันลา ควรเก็บห้องใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตแล้วตอนนี่นะใครที่ติดโควิดแล้วนะคะตอนหมอป๋อมมาบอกว่าเงี้ยถ้าเธอติดแล้วอ่ะเธอจะเป็นคนที่ปลอดภัยมากที่สุดสำหรับทุกคนที่จะเข้าใกล้เธอได้เพราะว่าติดปุ๊บ เราอ่ะ หลังจากที่ติดแล้วอ่ะ90วันอ่ะเราจะ ไม่มีแนวโน้มที่จะติดอีก หรือว่ามีก็น้อยมาก90วันนะคะติดปุ๊บตอนนี้ฉีดแล้วค่ะฉีดแล้วไฟเซอร์2เข็มติดปุ๊บ90วันเราจะ มีเปอร์เซ็นต์ติดอีกน้อยมากแล้วคนที่เราไปอยู่ด้วยกับเขาอะรอบๆอะเขาจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ติดจากเราเลยเพราะว่าเชื้อที่อยู่ในร่างกายเราอะมันแบบมันอ่อนแอมากอะคือเราไม่มีสิทธิ์เอาไปแพร่ให้เขาแล้วเราก็ มีเปอร์เซ็นต์ติดอีกได้อีกต่ำมากเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะในภายใน3เดือนหลังที่เราติดอะเราเป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดที่คนอื่นน่ะ เข้ามาอยู่ใกล้ๆได้เพราะว่าคนอื่นที่ไม่เป็นน่ะอาจจะแบบแกกำลังอาจจะฟักเชื้ออยู่ในตัวของแกก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือประสบการณ์ติดโควิดจริงๆวันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังนะคะก็คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเนาะแล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะว่าตอนที่ป๋อมก็กลับมาย้อนคิดนะว่าป๋อมทำอะไร พลาดไปตรงไหนก็เนี่ยแหละพลาดไปตอนเดียวที่ถอดหน้ากากคุยกับที่ทำงานนั่นแหละนอกนั้นป๋อมก็รู้สึกว่าป๋อมดูแลตัวเองดีแล้วป๋อมก็ฉีดแอลกอฮอล์แบบทำดีทุกอย่าง ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ทำดีที่สุดถ้าติดก็ติดไม่เป็นไรติดก็รักษาไปตอนนี้มีวัคซีนแล้วนี่ใช่ไหมติดก็อาจจะแบบไม่ได้รุนแรงเท่าเมื่อก่อนที่แต่ก็มีสายพันธุ์ใหม่เนาะ อยากให้ดูแลสุขภาพกันนะคะทำให้ดีที่สุดถ้าจะติดก็ไม่เป็นไรติดก็รักษาไป นั่นแหละค่ะ24นาทีแล้วไปดีกว่านะคะแล้วที่ไทยก็ดึกแล้วด้วยเนาะไปจะได้ไปนอนหลับพักผ่อน growth hormone จะได้เสริมสร้างร่างกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะแวะมาใหม่เร็วขึ้นนะคะเดี๋ยวปอมพยายามจะมาไลฟ์ให้บ่อยขึ้นเดี๋ยวปอมจะไปหาหัวข้อมาไลฟ์นะคะมาคุยกับทุกคนถ้าใครอยากคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ บอกมาได้นะคะ message บอกมาได้นะคะไม่ทันแหละวันวัยนี้ <laughs> ทันค่ะ แล้วมันยังมีอยู่ไหม growth hormone หยุดโตเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรค่ะทันเรามันต้องยังต้องมีอยู่ค่ะพี่ทันค่ะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวใครอยากมาร้องเพลงอุ้ย ได้ค่ะ เพราะว่าป๋อมอยู่บ้านแล้วคุณแม่เขาทำงานที่บ้านไง แล้วป๋อมก็จะแบบอาจารย์ลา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 แล้วแม่ก็ทำงานข้างล่างแม่คงจะแบบเอารองเท้าเฟี้ยง ค่ะ ก็เดี๋ยววันหลังมาใหม่เนาะเดี๋ยวป๋อมหาหัวข้อมาคุยเรื่อยๆแล้วกัน อยากได้หัวข้ออะไรก็ ขอบคุณน้องกวางนะคะ อยากได้หัวข้ออะไรก็ลองพิมพ์มาเนาะ น้องกวางไม้ด่างทำไมน้องกวางไม่ออกมาไลฟ์ไม้ด่าง จะโชว์ไม้ด่างให้ดู จะไปแล้วนะ ขออีก2 นาที นี่คือสมาคมต้นไม้ของปอมนะคะ สมาคมต้นไม้ นี่คือไม้ด่างที่ผมซื้อมาต้นนี้ นี่มันก็เป็นภูด่างใช่ปะภูหินอ่อนอะไรก็ไม่รู้อะอันเนี้ยคือเห็นไหมใบ half half อะใบ half half ผมก็ดูว่า เอ๊ะ เขาบอกว่าใบ half half มีบางคนที่เขาบอกว่า มันจะราคา 3,000 บาทเลยนุ้ยแล้วผมก็ เฮ้ย จริงเหรอวะ ไป search ดูอีกที 200 ผมก็เลยตัดเนี่ยไอ้ใบด่างๆผมเลยตัดมาปักชำก็หวังว่าคงจะโตและด่างแล้ว ไม่รู้อันนี้คือด่างอย่างเดียวที่มีนอกนั้นก็ไม่ค่อยจะด่างเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยววันหลังมาคุยกันใหม่นะคะแล้วไอเคียนะคะ ใครอยากได้ก็ไปซื้อกัน วันนี้ก็เท่านี้แหละนะคะ ขอบคุณ 7 ล้านชีวิตที่เข้ามาชมกันนะคะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาบ่อยๆแล้วกันเนาะ ดังดังดังอดได้อยู่ แต่มัน200 บาทนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราเลี้ยงเราก็รักอะไม่ใช่ว่าแบบ เขาจะต้องด่างเราถึงรัก แต่มันก็เป็นความพิเศษเนาะ ไปก่อนนะคะ เอาสักต้นไหมคะพี่ปอม เอาค่ะแหมตักบาตรจะถามพระ เอาที่อยู่ไหมคะแต่น้องกวางมันต้องส่งแล้วมันแบบมีค่าส่งไม่ใช่เหรอใช่ไหมส่งไปที่ไทยแลนด์อะแล้วมันต้องแบบศุลกากรขาเข้าขาออกอะไรอีกอะมันน่าจะเป็นเงินที่เยอะแยะอยู่นะเดี๋ยวรอพี่กลับไทยก่อนนะแล้วพี่จะแบบว่าน้องกวางน้องกวางส่งโอกินาวาให้หน่อยได้ไหม <laughs> อย่างงี้โอเคไหมวันนี้ไปก่อนนะคะ ไปนอนกันนะคะทุกคนคะมันที่ไทยแลนด์นอนนะคะ ต่างประเทศก็เป็นล้านลากับชีวิตนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวคิดหัวข้อมาคุยสนุกสนุกกันเนาะบายบายนะคะ เก็บของต่อหนึ่งสองสามนะคะ ไปแล้วไม่มีอยู่จริงอีกแล้วจะไปแล้วค่ะพี่สุค่ะบายบายค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ กดหยุดตรงไหนอะบายบายนะคะ กดหยุดตรงไหนอะ Are you sure you want to stop streaming? Yes. End นะคะบายบายค่ะ